ก็ก็ก่อนอื่นเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่ามันไม่จริง เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกทุกคนมักจะบอกว่าไม่เข้าข้าง แต่บางทีก็มีเหมือนกัน อาจจะมีโดยไม่ไม่รู้ตัว นั้นเราก็ต้องระมัดระวังอย่าให้มีการเข้าข้างลูกคนใดคนหนึ่งเป็นอันขาด แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มักจะเป็นอย่างนี้ประจำว่าพี่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าข้างน้อง น้องก็หาว่าเข้าข้างพี่ เราถือว่าเป็นโลกธรรมของ ผู้ปกครอง ซึ่งบางทีจะให้เหตุให้ผลเนี่ยมันมันถ้าเขาเชื่ออย่างนั้นแล้วก็คงจะจะเชื่อไป แต่เราเราก็ต้อง พยายามให้ให้เห็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่เราทำได้ว่า ว่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่จะเป็นแต่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันตรงกันทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเรียกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง คนละวัยคนละ สิ่งแวดล้อมกันมันมันเป็นไปไม่ได้แล้ว นั้นอย่าอย่าให้ให้ถึงกับการ ทะเลาะกัน ก็ถือว่า ทะเลาะกันก็ต้องทะเลาะกันทั้งสองฝ่าย แต่ถ้า ลูก น้อยใจเมื่อไหร่ ก็ไปร้องเรื่องนี้เราก็ต้องวางใจให้เป็นอุเบกขา แล้วเราถามตัวเองว่ามีส่วนเป็นจริงไหม ถ้าหากว่าไม่เป็นไม่ไม่ใช่เลย เราก็เราก็ต้อง พยายามดูความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลัง คำพูดของลูก ว่าลูก ลูกรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม เพราะในครอบครัวและว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกัน บางทีพอมีอารมณ์แล้วก็พูดอะไรออกมาบางสิ่งบางอย่างไม่น่าฟัง หรือว่าพูดเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจเจ็บใจ แต่เราไม่ควรจะโต้ตอบเพราะเรื่องจะไม่จบ แต่พยายามดูความรู้สึกจะเป็นความน้อยใจเสียใจโกรธอะไรก็แล้วแต่พยายามดูความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังคำพูด เพื่อจะนำไปสู่การระงับ คดีระงับ <laughs> กรณี